หวงเก้าพันแปดเนาะ กี่นิ้วตัวตัดไม่เห็นมันออกมือเบอ กว่าบ้าเลยไปชวนแรกเหรอเจ้า ซื้อตัวตัดได้เก้าพันแปดซื้อจานดาวเทียมไม่อันหนึ่งกันสามพันเก้า ไม่ใช่ได้ได้แต่ว่าจอยอ่ะไม่เบียร์ถือปลั๊กตามทาง โอ้ เบียร์ไม่ป้อกันเนี่ยพอดีซื้อเครื่องซักผ้าจะมาวัน ตีน้อยร้านบางนั่ง เครื่องซักผ้ากาเต่าน้อยอ่ะร้อยเจ็ดสิบ ก็ลดราคาเอ็นโตกไม่ใช่ลดราคาปกติเครื่องซักผ้าก็มีโกมน้อยหนึ่งแปลงอันหนึ่งแควพ่อหนึ่งกาเอตัวหนึ่ง พอมูรถเพื่อโจจริง ตังไม่ป้อ พอดีปีนี้ลูกสาวยังไม่ได้โอนเลยอ่ะ อ๋อไม่ได้โอนกาปีแล้วได้โอนตั้งขึงโกมปีนี้ได้เปล่าหม้อเป็น เฮ้ยร้อย ลำบากแล้วจันวะ เปรกเปรกแหล่แหล่ไรไร หมายถึงว่ามาอยู่ที่นี่ไม่เกียดอ่ะนี่ขอ เห็นมาอยู่กรุงเทพมาอยู่ปากใต้ตับร้อยอ่ะกรุงเทพอยู่ไม่ได้อากาศร้อนจุงเบย อ๋อ อยู่ที่ไหนก็เหมือนกันไม่สบายเหมือนปากปะนังอ่ะบองตง ไอ้ไรอ่ะลูกบองตง ไม่รวยไรบองตงแต่ในตัวมันบองเติบรัดไม่ลงเลย
สระเอก็เอยอเคยมีอำนาจเหลือเอ่ยนะเคยเอ่ยเคยปลา มีเคยชายใจสบายเรา ที่เกิดมาก็ปรารถนากันแต่เคยทุกคนละไม่ว่าใครๆอบตผู้ใหญ่ก็ขาดไม่ได้เลย ได้เงินต้องเอารถออกไปเที่ยวด้านนอกไปหาสามเชย ลักเบี้ยของเมียในพ้อง พาไปหาละอองไปหาน้องนางเคยทุกคนละไม่ว่าใครเล่าคนแก่คนบ่าวก็ชอบกันจังเลย รองเวกเด็กเด็กก็ชอบดีรักอนารีแล้วน้องพี่จำเชย รักกันมากละลายทั้งหญิงทั้งชายชอบกันทุกคนเลย โอ้ไงผู้ใหญ่การ หลักเบียนี่จากบ้านก็สมสารไปหาเคยทุกคนละไม่ว่าจะ น้อยเนื้อกลอยแล้วน้องอนางสามเชย อบตนิดพิศวะ น้องนาค น้องนางเอ่ย เบียบางทีถูกลักนะเบียบางที เพราะอบตซักแค่หลักไปหาเคยทุกคนละไม่ว่าใครๆ ตัวไปก็ชอบกันจริงเลย จะแกงกุ้งใส่ลูกเกลือจะบอกแก้มเรือมันก็ต้องใส่เคยร้องเพลงให้ดีไงปลอ เดี๋ยวเจ้าภาพสัตว์โจจัดกับดาดอเกย ไม่ได้ลองไอ้เพลงนี้นะ
อะไรแค่นุกจริงกูชอบเรา แม่เป็นคนสนุกสนาน
อ๋อลองเป็นเป็นกู
เออลองเป็นเป้หันกล้องเบอร์ตรงใจ
ก็ลองเป็นนอน
เพลงไอ้เมกาใกล้ลูกตอน
ที่ยกให้เล่ตั้งมูนั่นลูกแกนี่ที่กูชูมัดชูขึ้นมานึกมัดชูสื่อไปปัดหรือสื่อไปแกงพาไปเบกับแม่ยายนี่ที่กูชูมัดยังในรถอีกสองมัดไอ้นี่กูสัตว์ปลอไม้เมล็ดนะยังอยู่แต่กับจ้องตุดนี่ที่กูชูมัด
หน่วยไร หันเพลงแม่กาใกล้ลูกตอง
เออ เพลงเจ็บโยลองหายนี่ไม่เจ็บปากหมา กินไม้กล้องกินหน่วยเลยเจ๊ไอ้ได้เจ๊ไอ้ตีลองต้องจำกำดังอีไตนะ ไอ้ได้เจ๊เฮ้ย เอ้ย เอ้ย
ใช่
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาเหล็กยนต์มาเกี่ยก็ไม่หาย คันเจ๊งกันโยมปลาหน่อย
กางเกงเลือดตีไรมันคันไข่ทุกที
ลอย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 
โอ้โห ได้ปล่อยบ้าแล้ว ฟังจนใหญ่เป็นลมหน่อยกันบ้าพอ ป้าป้าแกว่าปานเจ้าเลยอย่างนุกเลย ใหญ่เรา ร้องได้เป็น
อ๋อเป็นเป้กู ดังเป็นนะกูลองได้เป้อันก็เห็นนู่นกันลองได้แต่ได้ ฮักหน้าจึกตึกหน้าก็ใจมันเต้นดึกดึกหน้าคิดถึงดึกดึกก็เลยอยากโทรมา ฮักไหมจึกจึกหน้าถามยังนะจึกจึกหน้าคิดถึงดึกดึกหน้า นะ
น้อย
กันหูไม่รู้เป็นอะไร
คนละเพลงกัน ผมนุกนัดใหญ่เราว่าบ้านเฮ้กูชอบจริง อันร้องปลางกลางปลางเออ ก็จึงร้องเพลงไอ้อักนั้นจึกจึกหัวใจมันเต้นดึกดึกกาเตก็ก็กาเต ช่วยกาเตอันแต่ว่านี่เออช่วยไอ้กูโปรโปรกูบอกตรงๆกูเจ้า ซอยกูตื้อว่าช่วยจริงอันแต่นี่มันไม่ใจตรง กูกรานแกว่งอ้าวมึงปลือรูเห็นมันหวานเห็นมันหวานอยู่ว่ะ มันหวานอยู่
ฮักในจิกจิกหน้าก็ใจมันเต้นดึกดึก คิดถึงดึกดึกก็เลยอยากโทรมา ฮักไม่จิกจิกหน้าถ้าฮักยังไม่จิกจิกหน้า คิดถึงดึกดึกให้เธอหมดใจเลยเย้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  เย้เย้เย้
ผมได้ตายแล้วหัว ไอ้นี่มันไม่ตรงเหรอ แต่ว่าการแต่นี่ถ้าได้ก็บ่าวีดูนุก ก้องบ่าวีกับใจตำเรื่อยนี่วันวันยิงเงายิงรอยเงาเก่าเลยมันร้อยเก่าเลยเงาเปื่อปือมันร้อยเก่าปือวันจ้าเบอร์ยกขึ้นมาเงาไม่เคยอยู่ใช้กรอบร้องมาตักเรามาเงากันเงากลางวันเงากันกลางดึกกันนะจึกจึกดึกดึกเงาเงา ลึกมาอย่ามาดึกดึกกันลงอ่ะลึกกันแจ๋วายปักง่ายลุงลึกกันตึกตึกกันแจ๋วายอุ้มหน้ารำบ่เนี่ย ชาวกง